ข้อมูลประวัติ เกิด วันพฤหัสบดีเดือนยี่ปีฉลูพ.ศ. 2358 เป็นบุตรของนายนาคนางจันพื้นเพเป็นชาวบ้านแหลมใต้คลองพระอุดมปากเกร็ดนนทบุรี อุปสมบท อายุ 22 ปีตรงกับ พ.ศ. 2381 ณ พัทธสีมาวัดบ่อ มรณภาพ วันจันทร์ที่ 17 สิงหาคม 2438 รวมสิริอายุ 80 ปี 59 พรรษา หลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม อ่านว่าปฐมนามะหรือปฐมนาม เกิดในรัชกาลที่สองเมื่อปีฉลูพ.ศ. 2359 เป็นบุตรนายนาคนางจันโดยมีพี่น้องท้องเดียวกันรวมด้วยกัน4 คนคือ 1. หลวงปู่เอี่ยม 2. นายฟัก 3. นายขำ 4. นางอิ่ม บ้านเกิดของหลวงปู่เอี่ยมอยู่ที่ตำบลบานแหลม ใหญ่ฝั่งใต้ข้างวัดท้องคุ้งอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2381 อายุท่านได้ 22 ปีได้อุปสมบทที่วัดบ่อตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดวัดบ่อนี้อยู่คิดกับตลาดในท่าน้ำปากเกร็ดท่านอุปสมบทได้ประมาณ1 เดือนท่านก็ได้ย้ายไปประจำพรรษาอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรธนบุรีซึ่งในขณะนั้นพระพิมลธรรม พรเป็นเจ้าอาวาสซึ่งย้ายมาจากวัดราชบูรณะพระนครหลวงปู่เอี่ยมท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมและแปลพระธรรมบทอยู่ที่วัดนี้อยู่ได้ถึง7 พรรษาท่านจึงได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดประยูรวงศาวาส เมื่อปีพ.ศ. 2388 อยู่วัดประยูรวงศาวาสได้3 พรรษาถึงปีพ.ศ. 23,891 นายแขกสมุบัญชีได้นิมนต์หลวงปู่เอี่ยมไปจำพรรษาเจริญพระกรรมฐานเป็นเริ่มแรกและได้ศึกษาอยู่5 พรรษาถึงปี 2396 ญาติโยมพร้อมด้วยชาวบ้านภูมิลำเนาเดิมในคลองแหลมใหญ่ซึ่งปัจจุบันนี้คือคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีได้เดินทางมาอาราธนานิมนต์หลวงปู่เอี่ยมกลับไปปกครองวัดสว่างอารมณ์หรือวัดสะพานสูง ในปัจจุบันนี้ สาเหตุที่เปลี่ยนชื่อวัดสว่างอารมณ์เดิมมาเป็นชื่อวัดสะพานสูงนั้นมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าในสมัยนั้นสมเด็จกรมพระยาวชิยานวโรรสท่านได้เสด็จไปตรวจการคณะสงฆ์ได้เสด็จขึ้นที่วัดสว่างอารมณ์นี้ได้ทอดพระเนตรเห็นสะพานสูงข้ามคลองวัดคลองพระอุดมปัจจุบันนี้ ซึ่งชาวบ้านมักจะเรียกวัดสว่างอารมณ์นี้ว่า วัดสะพานสูงจึงทำให้วัดนี้มีชื่อเรียกกันสองชื่อ ฉะนั้นสมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเห็นว่าสะพานสูงนี้ก็เป็นนิมิตดีประจำวัดประการหนึ่งและอีกประการหนึ่งชาวบ้านก็นิยมเรียกกันติดปากว่าวัดสะพานสูงจึงได้ประทานเปลี่ยนชื่อวัดสว่างอารมณ์มาเป็น พรเป็นเจ้าอาวาสซึ่งย้ายมาจากวัดราชบูรณะพระนครหลวงปู่เอี่ยมท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมและแปลพระธรรมบทอยู่ที่วัดนี้อยู่ได้ถึง7 พรรษาท่านจึงได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดประยูรวงศาวาส เมื่อปีพ.ศ. 2388 อยู่วัดประยูรวงศาวาสได้3 พรรษาถึงปีพ.ศพลรายแขกสมุบัญชีได้นิมนต์หลวงปู่เอี่ยมไปจำพรรษาเจริญพระกรรมฐานเป็นเริ่มแรกและได้ศึกษาอยู่5 พรรษาถึงปี 2396 ญาติโยมพร้อมด้วยชาวบ้านภูมิลำเนาเดิมในคลองแหลมใหญ่ซึ่งปัจจุบันนี้คือคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีได้เดินทางมาอาราธนานิมนต์หลวงปู่เอี่ยมกลับไปปกครองวัดสว่างอารมณ์หรือวัดสะพานสูง ในปัจจุบันนี้ สาเหตุที่เปลี่ยนชื่อวัดสว่างอารมณ์เดิมมาเป็นชื่อวัดสะพานสูงนั้นมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าในสมัยนั้นสมเด็จกรมพระยาวชิยานวโรรสท่านได้เสร็จไปตรวจการคณะสงฆ์ได้เสด็จขึ้นที่วัดสว่างอารมณ์นี้ได้ทอดพระเนตรเห็นสะพานสูงข้ามคลองวัดคลองพระอุดมปัจจุบันนี้ ซึ่งชาวบ้านมักจะเรียกวัดสว่างอารมณ์นี้ว่าวัดสะพานสูงจึงทำให้วัดนี้มีชื่อเรียกกันสองชื่อ ฉะนั้นสมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเห็นว่าสะพานสูงนี้ก็เป็นนิมิตดีประจำวัดประการหนึ่งและอีกประการหนึ่งชาวบ้านก็นิยมเรียกกันติดปากว่าวัดสะพานสูงจึงได้ประทานเปลี่ยนชื่อวัดสว่างอารมณ์มาเป็นวัดสะพานสูงจนตราบเท่าทุกวันนี้ หลวงปู่เอี่ยมมาวัดสะพานสูงใหม่ๆที่วัดนี้มีพระประจำวันพรรษาอยู่เพียง2 รูปเท่านั้น ขณะที่ท่านหลวงปู่เอี่ยมได้ย้ายมาอยู่วัดสะพานสูงได้8 เดือนก่อนวันเข้าพรรษาหลวงพิบูลสมบัติบ้านท่านอยู่ปากคลองบางลำพูพระนครได้เดินทางมานมัสการหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมได้ปรารภถึงความลำบากด้วยเรื่องการทำอุโบสถและสังฆกรรม เนื่องจากสถานที่เดิมได้ชำรุดทรุดโทรมมาก จึงอยากจะสร้างให้เป็นถาวรสถานแก่วัดให้เจริญ รุ่งเรืองหลวงพิบูลสมบัติท่านจึงได้บอกบุญเรี่ยไรหาเงินมาเพื่อก่อสร้างโบสถ์และถาวรสถานขึ้น จึงเป็นที่เข้าใจกันว่าหลวงปู่เอี่ยมได้เริ่มสร้างพระปิดตาและตะกรุดเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นของชำร่วยแก่ผู้บริจาคทรัพย์และสิ่งของที่ใช้ในการก่อสร้างพระอุโบสถและถาวรสถาน ต่อมาถึงพ.ศ. 2431 ได้สร้างศาลาการประเรียน หลังจากนั้นอีกหลวงปู่เอี่ยมได้สร้างพระเจดีย์ฐาน3ชั้นขึ้นในปีพ.ศ. 2439 ขณะที่ท่านหลวงปู่เอี่ยมท่านได้มาอยู่วัดสะพานสูงท่านได้ไปธุดงค์ไปทางแถบประเทศเขมร โดยมีลูกวัดติดตามไปด้วยเสมอ แต่ท่านจะให้ลูกวัดออกเดินทางล่วงหน้าไปก่อน 6-7 ชั่วโมงแล้วจะนัดกันไปพบที่แห่งใดแห่งหนึ่ง แล้วท่านหลวงปู่เอี่ยมได้ไปพบชีปะขาวชาวเขมรท่านหนึ่งชื่อว่าจันหลวงปู่เอี่ยม จึงได้เรียนวิชาอิทธิเวชจากท่านอาจารย์ผู้นี้อยู่หลายปี จนกระทั่งชาวบ้านแหลมใหญ่นึกว่าท่านออกธุดงค์ไปได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้วเนื่องจากหลวงปู่เอี่ยมท่านไม่ได้กลับมาที่วัดหลายปี จึงได้ทำสังฆทานแผ่ส่วนกุศลไปให้ท่านทำให้ท่านหลวงปู่เอี่ยมทราบในญาณของท่านเองและท่านหลวงปู่เอี่ยมจึงได้เดินทางกลับมายังวัดสะพานสูงการไปธุดงค์ครั้งนี้หลวงปู่เอี่ยมได้ไปเป็นเวลานานและอยู่ในป่าจึงปรากฏว่าท่านหลวงปู่เอี่ยมท่านไม่ได้ปลงผมผมจึงยาวถึงบั้นเอวจีวรก็ขาดรุ่งริ่งหมวดท่านยาวเพิ่มพร้อมมีสัตว์ป่าติดตามท่านหลวงปู่เอี่ยมมาด้วยอาทิเช่นหมี เสือ และงูจงอางและอื่นๆ จากการเจริญกรรมฐานนี้จึงทำให้หลวงปู่เอี่ยมสำเร็จ โสระละ มีเรื่องเล่ากันว่ามีต้นตะเคียนต้นหนึ่งมีน้ำมันตกและดุมากเป็นที่เกรงกลัวแก่ชาวบ้านแถบนั้นหลวงปู่จึงช่วยยืนเพ่งอยู่3 วันเท่านั้นต้นตะเคียนก็เฉาและยืนต้นตายหลวงปู่เป็นผู้มีอาคมชมังวาจาสิทธิ์มักน้อยและสันโดษท่านเป็นต้นแบบในการพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันนี้ท่านได้สร้างถาวรวัตถุที่ได้เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้คือพระอุโบสถ พระวิหาร ศาลาการประเรียนพระเจดีย์จึงเป็นที่มาของการสร้างพระปิดตาและตะกรุดโทนมหาโสฬสมงคลอันลือลั่นนั่นเอง ท่านหลวงปู่เอี่ยมเป็นพระผู้มีอาคมขลังมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มักน้อยถือสันโดษ ด้วยเหตุนี้เองทำให้หลวงปู่เอี่ยมท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งชาวบ้านและเจ้านายผู้ใหญ่ในพระนครนับถือท่านมากจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ก่อนที่หลวงปู่เอี่ยมจะมรณภาพด้วยโรคชรา นายหรุ่นแจ้งมาซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดคอยอยู่ปรนนิบัติท่านหลวงปู่เอี่ยมได้ขอร้องท่านว่า ท่าน อาจารย์มีอาการเต็มที่แล้ว ถ้าท่านมีอะไรก็กรุณาได้สั่งและให้ศิษย์เป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งท่านหลวงปู่เอี่ยมก็ตอบว่า ถ้ามีเหตุทุกข์เกิดขึ้นให้ระลึกถึงท่านและเอ่ยชื่อท่านก็แล้วกัน หลวงปู่เอี่ยมท่านได้มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2439 รวมอายุได้ 80 ปีบวชได้ 59 พรรษา ก่อนที่ท่านจะมรณภาพได้มีศิษย์ผู้ใกล้ชิดเป็นตัวแทนของชาวบ้านและผู้เคารพนับถือศรัทธาที่มีและไม่มีของมงคลท่านไว้บูชา กราบเรียนถามหากว่าเมื่อหลวงปู่เอี่ยมได้มรณภาพแล้วจักทำประการใดท่านจึงได้มีปัจฉิมวาจาว่ามีเหตุสุขทุกข์เกิดนั้นให้ระลึกถึงชื่อของเรา จึงเป็นที่ทราบและรู้กันว่าหากผู้ใดต้องการมอบตัวเป็นศิษย์หรือต้องการให้ท่านช่วยแล้ว ด้วยความศรัทธายิ่งก็ให้เอ่ยระลึกถึงชื่อของท่านท่านจะมาโปรดและคุ้มครองและหากเป็น เรื่องหนักหนาก็บนตัวบวชให้ท่าน รูปหล่อเท่าองค์จริงของหลวงปู่เอี่ยมท่านประดิษฐานอยู่หน้าพระอุโบสถสร้าง หล่อ ขึ้นเมื่อ ศ. 2480 ในสมัยหลวงปู่กลิ่นผู้ปกครองวัดต่อจากท่านเพื่อการสักการะบูชาต่อมาจนทุกๆวันจะมีผู้ศรัทธาจากทุกสารทิศมากราบไหว้และบนบาน ตลอดเวลาตราบแสงอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้า ท่านชอบกระทงใส่ดอกไม้เจ็ดสีจะมีผู้นำมาถวายและแก้บนแทบทุกวันโดยเฉพาะในวันพระ แม้แต่ผงขี้ธูปและน้ำในคลองหน้าวัดก็ยังมีความขลังอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง และหลังจากที่ท่านมรณภาพล่วงไปเนิ่นนานแล้วก็ตามที ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านผลปรากฏว่าฐานที่ท่านเคยถ่ายทุกข์เอาไว้และปิดตาย ว่าฐานที่ท่านเคยถ่ายทุกข์เอาไว้และปิดตายคราวที่เกิดไฟไหม้ป่าช้าฐานของหลวงปู่เอี่ยมเพียงหลังเดียวเท่านั้นที่ไม่ไหม้ไฟ เมื่อความอัศจรรย์ปรากฏขึ้นเช่นนั้น ผู้คนจึงค่อยมาตัดเอาแผ่นสังกะสีไปม้วนเป็นตะกรุดจนหมด สิ้น นอกจากนั้นแล้วยังมารื้อเอาตัวไม่ไปบูชาจนไม่เหลือหรอ ยิ่งไปกว่านั้นคนที่ไม่ได้อะไรเลยก็มาขุดเอาอุจจาระของท่านไปบูชา พุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมา พุทธคุณในเหรียญรุ่นนี้เด่นทางเมตตามหานิยม